สำหรับวันนี้ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ การทำบาติกในรูปแบบอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งจะนำมา ดัดแปลงเอา เพราะว่าในรูปแบบของอินโดนีเซียนี้เขาจะใช้ เทคนิคการย้อมนะครับ ส่วนผมจะมา ดัดแปลงหรือว่าพัฒนาต่อเป็นเทคนิคการระบาย แต่ยังใช้การเขียน จันติ้ง แบบ อินโดนีเซียนะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ ก็จะมี นี่นะครับจันติ้ง อันนี้เขาเรียกว่าจันติ้งนะครับ จันติ้งของเราก็จะมีอยู่ หลายไซส์นะครับ หลายไซส์ในที่นี้ก็คือขนาดความใหญ่ของ รูของจันติ้งนะครับ ก็จะมี เล็ก ขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่นะครับ แต่ละขนาดก็จะให้ ลักษณะของเส้นเทียนเนี่ยมี ความเล็กความ กลางความใหญ่แตกต่างกันออกไป นะครับ อันนี้คือจันติ้งอุปกรณ์ที่สำคัญเลยนะครับ เอาไว้ กันสีนะครับ กันสีไม่ให้ ไหลเข้าหากัน วัสดุตัวที่2ก็คือ ขี้ผึ้งนะครับ ขี้ผึ้งนี่ เป็นตัวที่ ไว้สำหรับกันสีนะครับ ขี้ผึ้ง ถ้าเราจะใช้ขี้ผึ้งแท้ๆเนี่ย มันจะเหนียวเกิน มันจะข้นเกินนะครับ เราต้องมีตัวส่วนผสมเข้ามาก็คือพาราฟินนะครับ ตัวนี้เป็นพาราฟินนะครับ พาราฟินนี่ คุณสมบัติมัน เปราะบางแตกง่าย ก็นำมาผสมกันในอัตราส่วน3 ต่อ 1นะครับ ขี้ผึ้ง3พาราฟิน1นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่า แล้วแต่สูตรของใคร บางคนอาจ บางคนหรือบางที่อาจจะผสมในอัตราส่วนที่ขี้ผึ้ง2พาราฟิน1ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ บางคนชอบ เหนียวมากหรือบางคน ชอบแบบกลางๆนะครับนะ วัสดุตัวที่3นะครับ เป็นดินสอนะครับ ดินสอไว้สำหรับร่างภาพนะครับ ดินสอที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือเป็นดินสอ 4B 5B และก็ 6B นะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราซักล้างผ้าออกเนี่ยมันจะออกง่าย มันเป็นดินสอไส้อ่อนนะครับ ถ้าเป็นจำพวก HB หรือว่าพวก1 2B 3B เนี่ยมันจะไส้แข็งหน่อยนะครับ มันจะเวลาเราไปล้างผ้าทำความสะอาดผ้าออกเนี่ยมันจะยังจะทิ้งรอยดินสอไว้อยู่นะครับ แล้วก็ยางลบนะครับ เอาไว้สำหรับเวลาเราล้างผ้าผิดหรือว่าอะไรเราก็ไว้ ลบทำความสะอาดนะครับ หรือว่าสีย้อมเย็นนะครับปกติแล้ว ต้นแบบดั้งเดิมที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยก็จะใช้ เทคนิคการย้อมนะครับการย้อมนี่จะใช้ ตระกูลสีพวกสีเนปตันนะครับนะการย้อมแต่ทีนี้ที่บ้านเราส่วนมากที่ใช้ในการเรียนการสอนนี่จะเป็น สี reactive คือประเภทย้อมเย็นนำมาระบายเอานะครับนะ ก็จะเป็นผงสีเนี่ยครับวิธีการผสมก็คือ ผสมกับน้ำร้อนนะครับ ผสมกับน้ำร้อนแล้วก็ คนให้สีละลายให้ผงสีละลายแล้วก็ เติมน้ำเย็นลงไปนะครับครับสำหรับอุปกรณ์ตัวที่5นะครับ สิ่งสำคัญเลยที่เราจะทำบาติกนะครับ คือเตา กับกระทะนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทะไฟฟ้านะครับซึ่งพัฒนามาแล้วนะครับถ้าเราจะใช้เตาแก๊ส ก็ได้นะครับนะเตาแก๊สหรือว่าเตาถ่าน ก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเราใช้เตาแก๊สเปิดไฟแรงเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้การเกิดอันตรายได้ง่ายส่วนเตาไฟฟ้านี่เราสามารถควบคุมอุณหภูมิความร้อน จะเพิ่มจะลด ระดับความร้อนได้ง่ายและก็สะดวกมากขึ้นครับ สำหรับอุปกรณ์ ชิ้นที่6นะครับ สำคัญเหมือนกันนะครับก็คือผ้านะผ้าที่เราใช้นี้ก็จะเป็นผ้าที่ ผลิตมาจาก เส้นใยธรรมชาติ 100% นะครับก็จะเป็นจำพวก มัสลินลินิน ผ้าฝ้ายผ้าไหมใยกัญชงทีนี้ ผมเอาตัวอย่างผ้ามาให้ดูมีอยู่4ชนิดมีอยู่3ชนิดด้วยกันนะครับนะชนิดแรกก็คือ ลินินนะครับนะเป็นผ้า บางๆนะครับ ใช้เหมาะสำหรับทำผ้าเช็ดหน้านะครับ ตัวที่2นี่จะเป็น ใยกัญชงนะครับ เป็นใยธรรมชาตินะครับตระกูลเดียวกันกับกัญชานะครับเขาจะเอาต้น ใยต้นพืชใยกัญชงเนี่ย เอามาลอกแล้วก็ปั่นเป็นเส้นแล้วก็ทอมี ทำส่วนมากเป็นพวก ชาวเขาเผ่าแม้วนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ ตัวอย่างผ้าชิ้นที่3ก็คือผ้าฝ้ายนะครับ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายเมืองนะครับผ้าฝ้ายเมืองในที่นี้ก็คือ เมืองเชียงใหม่นะครับเขาจะเรียกฝ้ายเมืองคือ จะทอ โดยใยฝ้าย 100% นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนเราจะนำไป เขียน บาติกเนี่ยเราจะต้องทำความสะอาดผ้าซะก่อน เนื่องจากว่าผ้าที่ทอส่วนมากบางทีทอมาจากโรงงานอย่างพวก มัสลินและก็ลินินเนี่ยนะครับ มันจะโรงงานเขาจะเคลือบสารเคลือบมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนเราทำผ้าบาติกเนี่ยเราจะต้องทำความสะอาดผ้าเพื่อขจัดสารเคลือบพวกนี้ ออกให้หมดเสียก่อน จึงจะ เขียนบาติกได้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ตัวที่7นะครับ เป็น อุปกรณ์ ไว้สำหรับระบายสีนะครับ ก็คือพู่กันนะครับ พู่กันที่เราจะใช้ ก็มีหลากหลายขนาดหลากหลายไซส์นะครับ แล้วแต่บริเวณที่เราจะระบาย ถ้ามัน กว้างหรือมีขนาดใหญ่เกินเราก็ใช้พู่กันแบนขนาดใหญ่นะครับ ถ้ามีพื้นที่ขนาดเล็กเราก็ใช้พู่กันกลมนะครับ พู่กันที่เราจะใช้นั้น ให้เราเลือกเอานะครับ เพราะมันจะมีตั้งแต่เบอร์ 0 จนถึงเบอร์ 12 สำหรับพู่กันกลมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเลือกซื้อนี่เราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อทั้ง 12 เบอร์นะครับ เราเลือกเอา แค่ ใช้ เลขคู่หรือว่าเลขคี่ก็ได้ อาจจะ 0 1 3 5 7 9 นะครับ หรือใครอยากจะใช้เลขคู่ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อหมด อันนี้คือพู่กันนะครับ พู่กันไว้สำหรับระบายสี ส่วนต่อมาก็คือพู่กันแปรงขนาด 2 นิ้วนะครับ เอาไว้ ทาเคลือบ น้ำยาซิลิเกตหรือว่าตัวเคลือบสีนั่นเองนะครับ อุปกรณ์ตัวต่อมานะครับ ก็คือ ซิลิเกตนะครับ ซิลิเกตเป็น น้ำยาเคลือบสีกันสีตกนะครับ หลังจากที่เราระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตระกูลสีที่เราใช้นี่มันจำเป็นที่จะต้องเคลือบสี แต่ถ้าเป็น อินโดนีเซียแท้ๆ บาติกในรูปแบบของอินโดนีเซียแท้ๆเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยเขาจะใช้เทคนิคย้อมจะไม่ได้ใช้ตัวเคลือบสีตัวนี้นะครับ แต่ในบ้านเรานะครับ ในสื่อการเรียนการสอนเราใช้ตระกูลสี Reactive นะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้น้ำยาซิลิเกต เคลือบสีเพื่อกันสีตกนะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งก็คือ กรอบไม้นะครับ ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง กรอบไม้ก็มีหลายขนาดด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นขนาดเล็กเพื่อดีไว้ทำผ้าเช็ดหน้านะครับ บาง ที่อาจจะ ปรับเปลี่ยนวัสดุจากการใช้ไม้ไปเป็นการใช้ เหล็กหรือวัสดุอื่นที่มันสามารถปรับขนาดได้ง่ายขึ้นนะครับนะผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างแต่ ในอินโดนีเซีย จะไม่ได้ใช้กรอกไม้เขียนผ้าบาติกนะครับเขาจะเขียนบนมือเลยเพราะฉะนั้น ข้อดี ของ เทคนิคบาติกอินโดนีเซียนี่ก็คือ ไม่เปลืองสถานที่นะครับสามารถนั่งเขียนได้เลยโดยไม่ต้องใช้ ผ้าโดยไม่ต้องขึงผ้าลงบนกรอกไม้อย่างนี้นะครับนะ ก็จะสะดวกง่ายมากขึ้น นะครับ